ตลาดหุ้นไทยหากไม่หลุด หนึ่งพันสี่ร้อย จุด สัปดาห์ จนถึงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาทีค่ะ ในวันนี้ท่านผู้ชมอยู่กับดิฉันณัฐวรินทร์ทองประเสริฐ คุณณัฐพงษ์หิรัญยศิรินะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็ม ที เอส Go แม่ทองสุข และคุณชอโชติวงศ์เพชรยะไพศิษฐ์ค่ะ คุณก๊อฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และในช่วงที่สองนะคะ เราจะมาพูดคุยถึงแนวโน้มทองคำกันนะคะ ส่วนในช่วงแรกค่ะ Market Round Up นะคะ คุณชอคะ ในสัปดาห์หน้านี้ตลาดหุ้นไทยนั้นมีโอกาสขึ้นไปต่ออีกหรือไม่คะ และมีปัจจัยอะไรที่ต้องติดตามบ้างคะ
ครับก็บอกว่าสัปดาห์หน้านะครับมีโอกาสมากเลยนะครับที่หุ้นไทยจะไปต่อ เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขนะครับว่าทำไมหุ้นไทยน่าจะไปต่อครับ ในชุดแรกนะครับที่เดี๋ยวจะพูดกันถึงเนี่ยเราจะพูดถึงตลาดของต่างประเทศหนึ่งนะครับตลาดต่างประเทศในชุดแรกเราดูเนี่ยนะครับเนี่ยสังเกตนี่คือตลาดของดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์เองเนี่ยในภาพนี้เราใช้เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ล้อมกรอบเห็นนะครับว่าอาการของดาวโจนส์เนี่ยขึ้นมาใกล้กับยอดเดิมตรงนี้นะครับพูดง่ายว่าถ้าดาวโจนส์สามารถทะลุยอดเดิมได้เนี่ยจะเป็นผลดีต่อตลาดหุ้นไทยเช่นเดียวกันเพราะว่าดาวโจนส์เนี่ยทะลุยอดเดิมได้เนี่ยสังเกตครับมันจะไปถึงเส้นกรอบบนนะครับเส้นกรอบบนซึ่งอยู่ประมาณ หนึ่งหกแปดเก้าศูนย์ นะครับ ตลาดหุ้นไทยก็มีโอกาสที่จะขึ้นตามได้นะครับคราวนี้มาดูตลาดถัดไปครับคือตลาดของอินโดนะครับภาพถัดไปนะครับภาพอินโดจะเห็นว่าลักษณะนะครับแตกต่างกันโดนบ้างนิดหน่อยแต่สิ่งที่คล้ายกันก็คือพักตัวเสร็จแล้วครับและตอนนี้สังเกตนะครับว่ากำลังจะขึ้นต่อ ซึ่งถ้าสามารถขึ้นต่อได้ทะลุเส้นค่าเฉลี่ยยี่สิบวันตรงนี้ขึ้นไปได้ปั๊บเท่ากับว่าจะทดสอบยอดเดิมที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย เช่นเดียวกันถ้าทะลุ สี่พันเก้าร้อย ได้เป็นผลดีกับตลาดหุ้นบ้านเราเช่นเดียวกันครับคราวนี้มาดูตลาดหุ้นไทยนะครับในภาพคล้ายกันในภาพถัดไปนะครับเห็นนะครับของเราเนี่ยค่อนข้างจะวิ่งแรงกว่าเขาที่ว่าเราซิกแซกขึ้นเห็นไหมซิกแซกขึ้นแซกขึ้นนะครับและกำลังมีความพยายามนะฮะจะขึ้นไปชนะยอดเดิมนะครับซึ่งภาพนี้นะครับมีความหวังอยู่พอสมควรนะครับสังเกตการพักตัวที่จบแล้วและทำท่าจะไปต่อนะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยถ้าไปต่อเนี่ยเป้าหมายด้านบนเนี่ยนะครับอยู่ถึงประมาณ หนึ่งหนึ่งสี่สี่ศูนย์บวกลบนะครับคือด้านกรอบบนนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวคงจะเห็นในสัปดาห์หน้าว่าจะไปได้จริงไหมนะครับขอดูภาพถัดมาเลยครับภาพถัดมานะครับถ้าเราจะดูต่อภาพนี้จะเห็นสังเกตนะครับภาพนี้จริงๆเป็นภาพของวันวานนะครับแต่ว่าวันนี้มันเปลี่ยนแล้วสัญญาณเปลี่ยนของ Stochastic ชัดเจนนะครับจริงๆแล้ววันนี้สัญญาณเปลี่ยนแล้ว K ตัดเหนือ D วันแรกครับเป็นสัญญาณระยะสั้นนะครับที่บอกว่าวันนี้ถ้าคงสภาพ K ตัดเหนือแรกได้จนถึงเย็นเนี่ย พูดง่ายว่าเซ็ต คิดง่ายๆว่าวันนี้มันไม่หลุด หนึ่งพันสี่ร้อย ลงมาเนี่ยโอกาสที่จะไปต่อสัปดาห์หน้าเนี่ยมีความเป็นไปได้มากครับรวมไปถึงตัวสัญญาณ อาร์ เอส ไอ ด้านล่างนะครับ อาร์ เอส ไอ เองก็มีสัญญาณที่ อาร์ เอส ไอ ตัดเหนือค่าเฉลี่ย เก้า วันขึ้นมาเป็นวันแรกเช่นเดียวกันครับในรอบครึ่งวันเช้านี้ครับ คราวนี้เรามาดูต่อนะครับจากภาพสรุปโดยรวมเนี่ยสรุปชัดเจนเลยว่ามีความเป็นไปได้มากที่ตลาดของเราจะขึ้นต่อสัปดาห์หน้าขออย่างเดียวว่าศุกร์เนี้ยอย่าหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย ลงมาและนะครับเผื่อใจนิดนึงนะครับในช่วงสัปดาห์หน้าว่าให้ระวังให้ดีว่าสัปดาห์หน้าถ้าดีจริงเนี่ยมันต้องขึ้นต่อเนื่องถ้าเกิดเปิดมาสัปดาห์หน้าต้นสัปดาห์เกิดหลุด หนึ่งสามเก้าศูนย์ ลงมาชัดๆเนี่ยครับมันคือการทำนายผิดและเราต้อง stop loss หรือ cut loss สำหรับคนที่คิดจะเล่นสั้นในรอบ สี่ วัน ห้า วันข้างหน้านะครับ คราวนี้มาดูกลุ่มครับกลุ่มอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับมีเยอะครับมีหลายกลุ่มนะครับผมพูดให้ฟังเร็วๆแล้วกันนะครับก็มีกลุ่มชิ้นส่วนยานยนต์นะครับกลุ่มธนาคารกลุ่มวัสดุก่อสร้างกลุ่มรับเหมากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับกลุ่มโรงพยาบาลกลุ่ม home กลุ่ม ไอ ซี ที และก็กลุ่มประกันครับนี่คือชุดแรกนะครับเรามาดูชุดที่สองครับ ชุดที่สองจะมีอีก สามตัวนะครับในภาพถัดมานะครับคือกลุ่มของ packaging กลุ่ม professional นะครับกลุ่มของอสังหานะครับแล้วก็กลุ่มตัวสุดท้ายครับคือกลุ่มของเหล็กนะครับเป็นอีกชุดหนึ่งที่เก่งกว่ากลุ่มเก่งตลาดและถ้าเราดูจากตัว ไอ ไอ เอส นะครับจะเห็นนะครับโปรแกรมของ Aspen ไอ ไอ เอส จะมันจะมีการเลือกมาให้นะครับว่าหุ้นอะไรบ้างที่เก่งกว่ากลุ่มตลาดครับนี่คือชุดนี้นะครับถ้าท่านใช้โปรแกรม ไอ ไอ เอส อยู่แล้วท่านก็จะเห็นหุ้นชุดนี้แหละที่บอกมีโอกาสที่จะขึ้นเร็วกว่าเซ็ตขึ้นเร็วกว่ากลุ่มในช่วงสัปดาห์หน้าครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณชอคะจะเห็นได้ว่าในสัปดาห์หน้านะคะ ตลาดหุ้นไทยนั้นมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นค่ะ และในช่วงนี้นะคะ พักกันสักครู่ค่ะ ในช่วงต่อไป Go Today นั้นเราจะมาพูดคุยกับคุณก๊อฟนะคะ ถึงเรื่องแนวโน้มของราคาทองคำกันค่ะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you far away,
คิดจะบินให้เร็วขึ้น และไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น
Together break away,
รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน
you and I.
กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย เอ สามแปดศูนย์
ด้วยประสบการณ์กว่า แปดสิบ ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher and Paykel ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านการใช้งานการประหยัดพลังงานรวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมเปิดโชว์รูมใหม่เพื่อให้ได้ไปสัมผัสความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ที่ Crystal Design Center Phase สอง เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา
และในช่วง Go Today นะคะ เราจะมาพูดคุยถึงแนวโน้มของราคาทองคำกันค่ะ คุณก๊อฟคะจะเห็นได้ว่าจากการประกาศตัวเลขของเศรษฐกิจสหรัฐนั้นออกมาดีนะคะ ส่งผลทำให้ราคาทองคำในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับก็วันพุธที่ผ่านมานะครับก่อนวันหยุดแรงงานบ้านเราเนี่ยก็มีเขาเรียกว่าเรื่องตัวเลขสำคัญแล้วก็เรื่องสำคัญนะครับคือการประชุมเฟดครั้งที่สี่ของปีนี้นะครับซึ่งเราก็จะเห็นนะครับว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยถ้าเราจำกันได้นะครับอย่าลืมกันว่ามีเรื่องมาตรการการใช้
ค่ะ
คิว อี และ คิว อี ตอนแรกเนี่ยนะครับเริ่มที่ แปดหมื่นห้าพัน ล้านแล้วตอนนี้ค่อยๆลดน้อยลงมาสมมติตอนนี้มีคนถามครับเอ๊ะมันเหลือเท่าไหร่บ้างมาดูกันนะครับ ครั้งแรกที่ คิว อี มีการลดนะครับอย่าลืมว่าจากเดิมเนี่ยปริมาณ แปดหมื่นห้าพัน ล้านนะครับแล้ววันแรกที่ลดครับคือ สิบแปด ธันวาลดไปหมื่นล้านนะครับคงเหลือ เจ็ดจุดห้า วันที่ ยี่สิบเก้า ลดไปอีกหมื่น สิบเก้า ลดไปอีกหมื่นนะครับแล้ววันที่ สามสิบ เมษาก็คือวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยนะครับลดอีกหมื่นฉะนั้นตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ซึ่งถ้าเกิดไปในระยะแบบนี้ทีละหมื่นทีละหมื่นเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยจะต้องหยุดหรือว่า แปดหมื่น สี่หมื่นห้าพัน เนี่ยพูดง่ายๆคืออีกประมาณสัก สี่ เดือนเนี่ยนะครับจะต้องมีการหยุดแล้วก็หมด คิว อี และแน่นอนครับพอหมด คิว อี แล้วเนี่ยเฟดจะกระตุ้นเศรษฐกิจโดยตราบเท่าที่จำเป็นนะครับโดยการคงอัตราดอกเบี้ยซึ่งถามว่าคงอัตราดอกเบี้ยหรือจะปรับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรเมื่อ คิว อี หมดแล้วแน่นอนครับขึ้นอยู่กับปัจจัยเศรษฐกิจซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยเรามาดูเรื่องตัวเลขการจ้างงาน เรื่องตัวเลขการเขาเรียกว่าขายบ้านแต่เมื่อวานครับมีตัวเลขตัวหนึ่งทางด้านเศรษฐกิจของสหรัฐที่เขาเรียกว่ามีความน่าสนใจอย่างมากแล้วก็ดีที่สุดในรอบเกือบ สาม ปีถึง ห้า ปีเลยทีเดียวคือตัวเลข consumer spending หรือพูดง่ายๆครับตัวเลขการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนอเมริกาซึ่งเราจะเห็นนะครับว่าตั้งแต่ปี สองพันแปด สองพันเก้า เนี่ยจุดต่ำสุดเนี่ยแย่มากคือคนไม่กล้าใช้เงินนะครับจนมาเริ่มปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด ก็ดีขึ้นแล้วก็ในล่าสุดที่ประกาศออกมาวันพุธเนี่ยนะครับเขาบอกว่าตัวเลขเนี่ยเป็นอันดับสูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยของทาง ผู้คนหรือประชาชนอเมริกาแสดงอะไรครับแสดงว่าคนเริ่มมั่นใจในเศรษฐกิจมากขึ้นคนเริ่มมีงานมากขึ้นก็เลยพยายามที่จะอยากใช้เงินมากขึ้นซึ่งแน่นอนครับพอเกิดตัวเลขนี้โผล่ออกมาเนี่ยทำให้ราคาทองคำครับก็โดนกดดันตามๆกันไปด้วยถ้าเราจำกันได้ครับในรอบที่ผ่านมาที่ที่แล้วเราบอกแล้วว่าวันศุกร์เนี่ยที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยขึ้นเพราะยูเครนแต่ระวังนะครับว่าข่าวยูเครนเนี่ยเป็นข่าวส่วนใหญ่จะเป็นข่าวระยะสั้นมากนะครับประมาณ สองถึงสาม วันไม่เกินแล้วเราก็จะเห็นได้ชัดครับพอ ข่าวยูเครนคลี่คลายรัสเซียที่เอากำลังทหารเข้าไปคลี่คลายเนี่ยราคาทองก็กลับลงมาอีกครั้ง ฉะนั้นเรามาดูกันนะครับว่าในกราฟราย สิบห้า นาทีเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่า pattern ราคาที่ตอนแรกเหมือนจะดีดขึ้นเนี่ยหันกลับมาเป็นขาลงอีกครั้งหนึ่งโดยสมบูรณ์นะครับ โดยตอนนี้แนวรับด้านล่างถัดมาจะอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งสองแปดศูนย์ หนึ่งสองเจ็ดแปด แนวต้านก็คือขึ้นมาที่ หนึ่งสองเก้าศูนย์ แล้วก็ระยะ สิบห้า นาทีเป็นขาลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นเราซูมออกมาดูในกราฟราย หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่าราคาทองคำเนี่ยนะครับในกราฟราย หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยจะเริ่มเป็น pattern ขาลงเช่นเดียวกัน โดยสภาพตลาดอย่างนี้นะครับที่เราเห็นเนี่ยอันนี้คือตอนเกิดวิกฤตยูเครนในช่วงรัสเซียที่เอากำลังทหารเข้าไปเห็นไหมครับดีดขึ้นมาแป๊บเดียวนะครับแล้วภายในแค่อาทิตย์นี้อาทิตย์เดียวเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะปุ๊บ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 แล้วก็ร่วงลงมากลับมาอยู่เกือบที่เดิมเห็นไหมครับแล้วมีท่าทีว่าจะลงต่อด้วยซึ่งแน่นอนครับถ้าทางรัสเซียยังไม่มีการทำอะไรหรือส่งกำลังทหารเข้าไปในยูเครนเหมือนที่ทำในไครเมียนะครับเราก็คาดว่าราคาตอนนี้หันกลับ pattern แล้วนะครับจากขา sideway เป็นขาลงโดยที่มีแนวรับแนวต้านอย่างนี้แล้วที่สำคัญครับมาดูในกราฟสุดท้ายคือกราฟรายวันเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนขึ้นครับว่า pattern ราคาทองเริ่มมีการหักหัวเห็นไหมครับตรงนี้ที่เราแสดงเป็นรูปหักเหลี่ยมภูเขาเนี่ยนะครับมีภูเขาสามลูกซึ่งตอนนี้เป็นเขาเรียกว่าหลุดแนวรับสำคัญเมื่อไหร่ก็คือประมาณสักหนึ่งสองแปดศูนย์ หนึ่งสองเจ็ดแปด ตรงนี้นะครับราคาเราคิดว่าถ้าหลุดตรงนี้น่าจะมีโอกาสไป test ที่ระดับช่วงนี้ก็คือประมาณ หนึ่งสองห้าศูนย์ หรืออาจจะลึกไปกว่านั้นประมาณ หนึ่งสองสามศูนย์ ฉะนั้นด้วยกลยุทธ์หรือภาพรวมตลาดทองคำแบบนี้ครับต้องบอกครับว่าราคาทองคำเนี่ยปรับตัวเป็นขาลงโดยสมบูรณ์แล้วก็มีโอกาสที่จะลงต่อเหตุผลเดียวครับที่วันสองวันนี้ที่ราคาทองเนี่ยยังไม่ค่อยเขาเรียกว่าปรับตัวลึกมากเท่าไหร่เป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งครับเรื่องของค่าเงินบาทที่ยังอ่อนค่าต่อเนื่องนะครับเนื่องจากก็แน่นอนความตึงเครียดทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ความตึงเครียดในเรื่องอื่นๆนะครับฉะนั้นแน่นอนครับกลยุทธ์ตลาดทองคำแนะนำทำกำไรขาลงนะครับโดยพยายามเปิด short นะครับด้านบนที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็ target แรกอยู่ที่ หนึ่งสองแปดศูนย์ ซื้อกลับเพื่อทำกำไรแล้วก็ถ้าหลุด หนึ่งสองแปดศูนย์ ครับแนะนำให้ short ต่อเพื่อไปซื้อตัดทำกำไรที่ หนึ่งสองห้าศูนย์ นะครับ
ค่ะขอบคุณคุณก๊อฟมากเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าการลด คิว อี ของสหรัฐนั้นส่งผลทำให้ทิศทางของของราคาทองคำนั้นอยู่ในขาลงในช่วงนี้นะคะ ค่ะและในช่วงนี้นะคะมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากการบินไทยค่ะ สองถึงสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ พบกับงานรักคุณเท่าฟ้าค่ะ ที่ชั้นหนึ่งนะคะ สยามพารากอนในโอกาสครบรอบ ห้าสิบสี่ ปีการบินไทยค่ะ พบโปรโมชั่นบัตรโดยสารทั้งเส้นทางภายในประเทศและต่างประเทศนะคะและเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้แก่ผู้โดยสารค่ะ สามารถทำการสำรองที่นั่งได้ และออกบัตรโดยสารได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแอร์เวย์ส ดอท คอม นะคะ โดยทุกเส้นทางทั้งภายในประเทศและต่างประเทศค่ะ สามารถสำรองผ่านเว็บไซต์ท่านจะได้รับ voucher นะคะนำมาแลกของที่ระลึกของ ที จี จากร้านไทยช็อปในช่วงงานรักคุณเท่าฟ้าค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะมีการเปิดประสบการณ์เที่ยวรอบโลกกับบริษัทการบินไทยนะคะซึ่งสายการบินของคนไทยค่ะกับราคาบินใหม่กลางปีนะคะฉลองวันเกิดครบรอบ ห้าสิบสี่ ปีด้วยโปรโมชั่นพิเศษค่ะบัตรโดยสารไปกลับนั้นราคาพิเศษลดสูงสุดถึง สองหมื่น บาทนะคะหลากหลายเส้นทางพบกันได้ที่งานรักคุณเท่าฟ้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สองถึงสี่ พฤษภาคมนะคะที่สยามพารากอนเวลา สิบนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะท่านผู้ชมสามารถสำรองที่นั่งได้ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนจนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคมนะคะและเดินทางได้ระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไทย Contact Center นะคะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และในช่วงต่อไปนะคะ How to Trade ค่ะเราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวในตลาด เอ เฟด กันนะคะพักกันสักครู่เดียวค่ะ
ม สู่การลงทุนรูปแบบใหม่ที่ เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุก
ที่นี่เราคือผู้เชี่ยวชาญการลงทุนทองคำครบวงจรตัวจริง ที่พร้อมให้บริการซื้อขายทองคำแท่งและ Gold Futures
ด้วยประสบการณ์ในธุรกิจซื้อขายทองคำมากกว่า ห้าสิบ ปี คุณจึงมั่นใจได้ว่าที่ เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุก คุณจะได้พบกับบริการที่ครบวงจร จากคนที่เข้าใจเรื่องทองคำอย่างแท้จริง
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you far away,
คิดจะบินให้เร็วขึ้น และไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น
Together break away,
รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน
you and I.
กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย เอ สามแปดศูนย์
และในช่วง How to Trade นี้นะคะ เราจะมาติดตามความเคลื่อนไหวในตลาด เอ เฟด กันค่ะ หรือว่าตลาดสินค้าล่วงหน้าแห่งประเทศไทยนะคะ ซึ่งองค์กรนี้ค่ะได้จัดตั้งขึ้นนะคะ เพื่อป้องกันความเสี่ยง และปกป้องประชาชนนะคะ จากการถูกฉ้อโกงค่ะ ในวันนี้นะคะเรามีบทวิเคราะห์ยางประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยบริษัท ดี เอส Future จำกัดมาฝากท่านผู้ชมกันนะคะ ซึ่งผู้ที่มีสถานะซื้อ Stop Loss หกสิบ ถึง หกสิบเอ็ดจุดห้า ค่ะ ผู้ที่มีสถานะขายนะคะ stop loss อยู่ที่ หกสิบห้า ค่ะ แนะนำว่าในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีการไซด์เวย์ในกรอบต่อระหว่าง หกสิบสาม จุดห้าศูนย์ ถึง หกสิบสี่จุดแปดศูนย์ นะคะ ระหว่างแนวรับและแนวต้านค่ะ หลังจากลองวิกเอนของจีนและญี่ปุ่นนะคะ ต้องมาพิจารณากันต่อค่ะว่าจะมีการพักเพื่อปรับฐานหรือไม่นะคะ ส่วนปัจจัยอื่นที่น่าติดตามในวันนี้ก็คือดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเดือนเมษายนของญี่ปุ่นค่ะและการใช้จ่ายภาคครัวเรือนนะคะ เดือนมีนาคมของประเทศญี่ปุ่น ข้อมูลการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนเมษายนนะคะของสหรัฐค่ะ ยอดสั่งซื้อภาคโรงงานเดือนมีนาคมของสหรัฐ ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเดือนเมษายนจีนนะคะ หรือว่า เอช เอส บี ซี ค่ะ ในวันที่ หนึ่งถึงสอง และวันที่ ห้า พฤษภาคมนะคะ จีนหยุดในวันแรงงานค่ะ และวันที่ สามถึงหก พฤษภาคม ญี่ปุ่นนั้นหยุดลองวิกเอนนะคะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลจากทาง เอ เฟด ค่ะ และในช่วง How to Trade นะคะ กับ เอ็ม ที เอส Go แม่ทองสุขค่ะ คุณณัฐพงษ์หิรัญยศิริ จะพาไปทำความรู้จักกับ Real Time Trading นั้นคืออะไรนะคะ ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ How to Trade ไป เอ็ม ที เอส Go วันนี้ครับ จะมาพูดเรื่องเทคโนโลยีการเทรดกันบ้างนะครับ หลังจากที่บางทีเราพูดเรื่องข่าวปัจจัยหรือแม้แต่ในเรื่องของเครื่องมือการเทรดต่างๆนะครับ สมมติเราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีการเทรดเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนที่เดี๋ยวนี้ก็เทรดได้ง่ายๆ อยู่ที่ไหนก็ได้เป็น สามจี นะครับ รวมถึงระบบการเทรดใหม่ๆ ที่เดี๋ยวนี้คนก็นิยมกันมากขึ้นทำให้นักลงทุนทั่วไปเนี่ยก็เทรดได้ง่ายขึ้น ฉะนั้นวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเทคโนโลยีการเทรด หรือโดยเฉพาะในเรื่องของคำว่า real time trading คำว่า real time เนี่ยมีหลายคนที่ใช้กันเยอะมากแล้วยังไม่ค่อยมีความเข้าใจกันว่า เอ๊ะคำว่า real time อาร์ ที เนี่ยมันย่อมาจากอะไรแล้วมันคืออะไรนะครับคำว่า real time เนี่ยแน่นอนครับมีความหมายอยู่ สาม อย่างคือ หนึ่ง ราคาเนี่ยเป็นการอัปเดตแบบ real time เหมือนเมืองนอก หมายความว่าต่างประเทศอัปเดตเราก็อัปเดตกันตามนะครับ ไม่ใช่ว่าระบบหลังบ้านเนี่ยเป็นการใช้มือคีย์ใช้อะไรคีย์อย่างนี้นะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นการ real time แน่นอนครับ real time trading รองอันดับสองแล้วคือเวลาซื้อขายเนี่ยราคาที่เราซื้อขายก็ต้องเป็นราคา real time เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือราคาที่ซื้อเข้ามาเนี่ยต้องเป็นราคาที่ได้ และแน่นอนครับ ความรวดเร็วของการที่ซื้อขายแล้วจะได้ราคานั้นคือเรื่องที่สาม คือ real time trading หมายความว่าถ้าฉันเห็นราคาที่ สองหมื่น เคาะเข้าไปแล้วเนี่ยราคา real time ปรับเปลี่ยนปุ๊บถ้าตลาดอยู่ช่วงนั้นก็จะได้ที่ สองหมื่น แต่ถ้าตลาดเปลี่ยนก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งฉะนั้นความสำคัญครับไม่ว่าตลาด ที เฟก ที่จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงตลาดเพิ่มในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือแม้แต่ในเรื่องของการที่เรามีการปรับเปลี่ยนนะครับ รูปแบบใหม่ที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยลงทุนการลงทุน real time เนี่ยเป็นเรื่องที่นักลงทุนต้องเข้าใจมากขึ้น เพราะว่าอะไรครับ บางครั้งเราดูข้อมูลหลาย ๆ ที่ เราอาจจะเห็นว่าเอ๊ะข้อมูลบนหน้าเว็บเนี่ยราคาเป็นอย่างนี้นะ แต่ข้อมูลในการซื้อขายทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมมันไม่เหมือนกันทำไมฉันซื้อราคานี้ไม่ได้ทำไมฉันซื้อราคานั้นไม่ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนราคาส่วนใหญ่ที่เห็นแบบฟรีๆนะครับ คือหน้าเว็บต่างๆ หรือแม้แต่ราคาทองเนี่ย พวกนี้เขาเรียกว่าเป็นราคา delay บางคนอาจจะ delay แบบ สิบห้า นาที บางคนอาจจะ delay แบบ หนึ่ง นาทีนะครับ เป็นราคาที่ไม่สามารถใช้ซื้อขายได้ บางคนก็มีการพูดครับ เอ๊ะ บางชั้นฉันใช้โปรแกรมพวกแบบดูกราฟ โปรแกรมเทคนิคเนี่ย ราคามันเห็นมันกระพริบกระพริบตลอดเนี่ย อย่างนี้แสดงว่าเป็นราคา real time หรือเปล่า อันนี้เขาเรียกว่าเป็นราคา indicator real time คือเห็นคร่าวๆว่าเป็น real time แต่ซื้อขายจริงอาจจะยังไม่ได้ ยกตัวอย่างง่ายๆครับ คล้ายๆกับว่าเวลาเราต้องการจะซื้อเงินบาทไปเมืองนอกนะครับ สมมติต้องการจะแลก ยู เอส ดอลลาร์ พอเราเห็น ยู เอส ดอลลาร์ค่าเงินบาทวันนี้ครับเป็นสมมุติว่า สามสิบสองจุดสาม ถ้าเราเดินไปที่เคาน์เตอร์แบงค์นะครับ อยากจะซื้อค่าเงินบาทที่ สามสิบสองจุดสาม ก็จะเห็นว่าเราซื้อไม่ได้ เพราะส่วนใหญ่ก็จะมีการบวกลบตามเป็น rate ซื้อขาย ฉะนั้นแน่นอนครับ การดู real time หรือ real time trading เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่นักลงทุนต้องรู้เพื่อให้ท่านเป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาดครับ
ค่ะขอบคุณคุณก๊อฟมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้ในเรื่อง Real Time Trading กันค่ะค่ะคุณก๊อฟคะได้ยินมาว่าในอาทิตย์หน้านี้ตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ นั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อาทิตย์หน้าเนี่ยตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ นะครับ พูดถึงตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยก็ต้องพูดถึงเรื่อง เซ็ต ห้าสิบ และ Gold Futures นะครับ
ค่ะ
จะมีการเปลี่ยนแปลงระบบใหม่ในช่วงวันที่ หก แล้วก็ที่สำคัญครับ เซ็ต ห้าสิบ อย่าลืมนะครับ ใน How to Trade เราพูดกันไปแล้วว่ามีเรื่องของการเปลี่ยนซีรีส์สัญญานะครับเรียกว่าเป็น
ค่ะ
Mini เซ็ต ห้าสิบ นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ Mini เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยสัญญาเล็กเทรดคล่องเริ่มวันที่ หก นะครับ ต่างกันอย่างไรก็คือตัวจะเล็กขึ้นลงนะครับ ใครถือหนึ่ง
ค่ะ
สัญญาในวันนี้นะครับ ช่วง ห้าโมงเนี่ยวันอังคารอย่าตกใจนะครับ จาก หนึ่ง สัญญาเนี่ยจะมีเป็น ห้า สัญญา แต่ตัวคูณเนี่ยจะมูลค่าเล็กลง หรือถ้าใครซื้อขายอีกหน่อยในตัว
ค่ะ
เซ็ต ห้าสิบ mini เนี่ยนะครับ จาก margin เนี่ยใช้ประมาณ เจ็ดแปด หมื่นเนี่ยจะเหลือประมาณแค่ หมื่นห้าพัน ซึ่งก็จะสะดวกแล้วก็ซื้อง่ายขายคล่อง ฉะนั้นอย่าลืมนะครับ เซ็ต ห้าสิบ mini อาทิตย์หน้าครับ
ค่ะนอกจากตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะในอาทิตย์หน้านี้ยังมีงาน Expo อีกด้วย Mini Expo
ใช่ครับอาทิตย์หน้าก็มีงานสำคัญนะครับในเรื่องของ
ค่ะ
Money Expo ที่เป็นมหกรรมการเงินครบวงจรนะครับ
ค่ะ
ทั้ง เอ็ม ที เอส ก็ไปออกบูธด้วยนะครับ ใครสนใจในเรื่องของเอ่อข้อมูลไม่ว่าจะเป็นตลาดฟิวเจอร์สตลาดทองคำหรือ
ค่ะ
Gold Future Gold Online ซื้อขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมเจอกันในงานนะครับ วันที่ แปดถึงสิบสี่ Challenger Hall Impact เมืองทองธานีนะครับ อาทิตย์หน้า
ค่ะท่านผู้ชมสามารถไปร่วมงานกันได้นะคะ ค่ะและสุดท้ายนะคะมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ค่ะจากบลจ.ธนชาตนะคะสบโอกาสคว้าจังหวะชวนนักลงทุนนะคะลงทุนในตราสารหนี้ไทยสามปีค่ะประมาณการผลตอบแทน สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะเสนอขายระหว่างวันนี้ค่ะจนถึงวันที่เก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนอกจากนั้นนะคะบลจ.ธนชาตค่ะปรับเพิ่มประมาณการผลตอบแทนกองทุนตราสารหนี้หกเดือน ที เอฟ ไอ หก เอ็ม ห้าแปด นะคะจาก สองจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเป็น สองจุดห้า สองจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะเสนอขายนะคะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะสนใจติดต่อธนาคารธนชาตทุกสาขาหรือบลจ.ธนชาตเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก แปด สาม เก้า เก้า ค่ะ หมดเวลารายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบบ่ายแล้วนะคะ พบกันอีกครั้งค่ะในช่วงเย็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ขอขอบพระคุณบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนผู้สนับสนุนหลักของรายการค่ะ โชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกท่านนะคะ เราสามคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ